อืมน้ำปลาร้านัวพูดจากใจจริงคือชอบปลาร้ารสนี้มากจริงๆเป็น สิบเก้า บาทโคตรคุ้มอย่างที่เขาคอมเมนต์จริงๆ สวัสดีค่ะทุกคนพิมก็อตซิลล่าวันนี้พิมจะพาทุกคนไปกินร้านยำ สิบเก้า บาทเท่านั้นทุกคนคือถูกมากปกติคือแบบจะเห็นแบบสามสิบ สี่สิบ หรือหนึ่งร้อยแปดสิบหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้แบบสิบเก้า บาทโคตรถูกร้านนี้ชื่อร้านกินอะไรดีคือกินอะไรดีมันไม่ใช่แบบว่าเป็นคำถามนะแต่ร้านเขาชื่อว่ากินอะไรดียำ สิบเก้า บาทจริงทุกคนเป็นของดีย่านถนนจันทร์และคลิปนี้ foreo luna ทรี เป็นผู้สนับสนุนหลักในคลิปนี้ของเราค่ะทุกคนพูดเลยว่า foreo พิมพ์ใช้มาพิมพ์แบบติดใจมากจากเครื่องแรกที่เป็นแบบ foreo Luna Mini ทู เครื่องต่อมาก็เป็น Mini ทรี แล้วเครื่องต่อมาก็คือ foreo luna ทรี อันนี้นะคะทุกคนบอกเลยว่าสีสันพาสเทลสีม่วงน่ารักมากแต่ว่าเดี๋ยวพิมพ์จะมารีวิวตัว foreo luna ทรี แบบจัดเต็มอีกทีตอนนี้ขอตัวไปกินยำก่อนอยากรู้เหลือเกินว่ามันจะเด็ดขนาดไหนเพราะว่าพิมพ์มาเคยส่งให้พี่ก้าดูแล้วพี่ก้าก็ไปอ่านคอมเมนต์พี่ก้าบอกว่าเนี่ยมีแต่คนคอมเมนต์ว่าคุ้มค่ามากมากินกี่ทีก็อร่อยคุ้มค่าสุดๆพิมพ์ก็เลยอยากรู้ว่าคุ้มค่าสุดๆน่ะมันจะขนาดไหนกันเชียววะนะเราไปกินกัน ไม่ทานแล้วเหรอ โอ้หนุ่มแถวนี้นี่นะ รู้สึกแก่เหมือนพอเราโตขึ้นอะเวลาเห็นแบบว่าเด็กๆเราก็รู้สึกว่าเด็กๆก็น่ารักดีนะ เออ พูดก่อนเลยว่าร้านเนี้ยถามว่าทำไมถึงเลือกมาร้านนี้ไอ้จริงร้านดำร้านยำแบบถูกๆมันมีเยอะมากแต่ว่าที่มาร้านนี้เพราะว่าเห็นคนในคอมเมนต์ก็บอกว่ามากินกี่ทีก็คุ้มค่ารสชาติอร่อยคุ้มราคาอย่างงุ้นอย่างนี้พิมก็เลยมาลองพิสูจน์ด้วยตัวเองดีกว่าสิบปากว่าไม่เท่าปากเรากินเอง
มีที่นั่งด้านในพอดีเลย
แต่สีมันม่วงม่วงเนาะ
นั่นดิสีแบบไอ้นี่มากเหมือนเสื้อที่พิมพ์ใส่มาเลย อุ้ยสีเหมือน Foreo Luna ทรี เลย
เอ้ยไม่ค่อยจะอวยสปอน <laughs> แต่ตรงนี้ถ้าจะมานั้น location นั้นก็คือโรงเรียนพระแม่นมารี ลองดู เมนูแผ่นใหญ่มากนี่ค่ะทุกคนอ่ะราคานี้ สิบเก้า บาทมีอะไรวะเนี่ยหอยนางรมทรงเครื่องมินิสี่สิบเก้า บาทก็จะมีพวกบรรดาแบบหอยอะไรเงี้ยที่จะราคาแพงแต่ว่าบรรดายำอ่ะก็คือ สิบเก้า บาท มีกุ้งแม่น้ำย่างเนยราคา ยี่สิบเก้า บาทด้วย
ยำไหลบัวอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยดำไหลบัวกุ้งสด
นี่แก๊งยำไหลบัวทั้งหลาย
อ๋อมีไหลบัวไหลบัวแซลมอนไหลบัวกุ้งแล้วก็ไหลบัวปูม้าไข่แดง
สี่สิบเก้าหมดเลย
สิบเก้าไม่แพงนะจึ๊บหนึ่งอันระหว่างรอยำพิมพ์เจอร้านน้ำร้านหนึ่งที่พิมพ์เห็นในเน็ตแล้วพิมพ์อะอยากจะกินอยากจะรีวิวมากเว้ยแต่ว่าถ้าเกิดพิมพ์รีวิวแค่น้ำอะคลิปก็คือประมาณหนึ่งนาทีจบ <laughs> แต่ว่าร้านนั้นมันอยู่ข้างหน้านี้ไปถามว่ามีตังค์ไหม <laughs> ลุ้นอีกที นี่
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นน้ำแบบสีพาสเทลชาหัวมุมเห็นปะมันจะสีแบบว่าพาสเทลไร้สี
อ๋อ
เออคือพิมพ์มาเห็นในในเฟซนานแล้วอยากจะกินแต่ว่าไม่ได้กินสักทีบังเอิญมันอยู่ข้างหน้าพอดีก็เลยเอาเลย
แปลกเลยอ่ะ
เออน่ารักดีเนาะ
หัวอะไรอ่ะหัวอะไร
ชาหัวนมชาหัวนม หัวนมหัวนมหัวนมอันนี้ค่ะนี่มันสีฟ้าชมพูเหมือนหัวพิมพ์ดี โอเคมีตังอยู่สี่สิบบาทมากกว่านี้ไม่มีแล้วยูทูบเบอร์ล้าน sub ไม่มีเงินสดค่ะไม่มีตังค์ติดกระเป๋ายืมอย่างเดียว <laughs> ช่วงนี้นักเรียนกำลังเลิกเรียนคนก็จะแบบว่าคึกคักนิดนึงเห็นแล้วนึกถึงตอนเราอยู่ม.ปลายเหมือนกันเนาะพี่โม เป็น feel แบบว่าเลิกเรียนไปไหนดีไปร้านเกมคบแต่เพื่อนผู้ชายไงเพื่อนผู้ชายไปร้านเกมคิดถึงวัยเรียนจังเลยคือตอนเด็กๆอ่ะเราก็แบบว่าไม่ค่อยชอบคนที่อายุน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยจะชอบรุ่นพี่แต่พอเราโตมาเรารู้สึกว่าเด็กๆก็น่ารักดีนะแก
อะไรนะ
อ่านยังไงร้านอ่านว่า
อ๋อร้านนี้เหรอ ชาวหัวนม
หัวนมหัวนม
ก็นมไงได้ยินอะไรกัน
ได้ยินชัดเลยไม่มีสระอุม
หัวนมหัวนม
รู้จักของเก่ง ขอบคุณค่ะ เย้ มา มันคือยังไงนะ อืมหวานหวานตรงก้นครับพิมว่าเนี้ยมันน่าจะเป็น feel แบบว่าอัญชันปะแล้วก็แบบนมชมพูแล้วข้างบนก็แบบเป็นนม อืมนมชมพูกินยำดีกว่า นี่ มาแล้วบอกเลยว่ารอไม่นานสิ่งที่เห็นแล้วคือละสายตาไม่ได้ให้ทายคืออะไร
กุ้ง
ใช่ <laughs> แล้วรู้ไหมพี่จะกินอะไรก่อนพี่จะกินกุ้งก่อน <laughs> ไม่ใช่ยำนะแต่ขอก่อนมันน่ากินอดใจไม่ไหวโอ้มันกุ้งดูดีนะดูดีอันนี้เป็นกุ้งย่างเนยตัวก็ประมาณนึงเลยนะทุกคนอ่ะประมาณมือเห็นปะ
ดิ้นดิ้น
ปึ๊บ
ดูดิ
อืมจิ้ม อืมเอ้ยก็ดีอยู่นะตอนแรกคิดว่าแบบราคาแบบถูกแล้วมันจะของไม่ดี เฮ้ยนี่คนละตัวกันไปเลยพูดเลยคนละสองสามตัวยังไหว อืมเฮ้ยเป็นชอบน้ำจิ้มเขาอ่ะ อือหือ
อือหือ
มันเน้นเน้น อืมมันกุ้งดีมากเลยอ่ะชอบคือสดเลยอ่ะใช้ได้เลยนี่ไข่แดงอันนี้แบบไม่ล้า เอาจริงๆสิบเก้าบาทถือว่าโอเคเลยนะปริมาณมันเยอะนะไม่ใช่น้อยเลยนะ อืม อืมเปรี้ยวหวานเผ็ดนิดหน่อยเค็มกำลังดีผ่านเกณฑ์มาตรฐานพิมพ์เลยเป็นน้ำยำที่แบบรสชาติผ่านอันนี้แบบล้าแบบล้า อืมปลาร้านัวนะอืมปลาร้าดีมีคนหยิบช้อนแล้วนะ
ขอลองหน่อยตกใจคำว่าปลาร้าดีเพราะพิมไม่ค่อยพูดคำนี้เลย
ปกติมันถ้าไม่นัวไม่ดีจริงอะจะไม่ชม นัวไหม
โคตรนัว
โอ้นัวเป็นสิบเก้าบาทโคตรคุ้มอย่างที่เขาคอมเมนต์จริงๆเนี่ยดีมากมาไหนลองซีฟู้ด อืมโอ้แซ่บนะความแซ่บที่แบบกลางๆดีพิมชอบ อืมต่อมากุ้งสดปลาร้านี่เลย อืมไม่เป็นชอบมากเลยอ่ะกุ้งคือสดไม่เหม็นไม่คาวเลยทุกคนน้ำปลาร้านัวพูดจากใจจริงคือชอบปลาร้ารสนี้มากจริงๆหอยแครงอันนี้ถ้าเกิดแบบเอาไปอยู่ในปลาร้าแล้วจะเลิศเขาไม่ใช้มือแล้วแล้วกัน
ขอไม่ใช้ส้อมแล้วละกันสิ
เออเขาไม่ใช้ส้อมแล้วแล้วกัน นี่หอยแครงเขาก็แบบไม่ได้ว่าใหญ่แล้วก็ไม่ได้ว่าเล็กถือว่าโอเคดูเนื้อดึงๆเด้งๆ อืม สะอาดไม่เหม็นคาวสมควรที่จะแบบว่าเหมาะที่จะพาแบบเพื่อนแฟนหรืออะไรเงี้ยมากินจุบๆจิบๆกับเพื่อนสาวอะไรเงี้ยแล้วคือราคามันถูกมันกินได้หลากหลาย
พูดถึงเพื่อนสาวทำไมเพื่อนสาวสาวๆอะไรเงี้ยทำไมต้องกินยำ
อืมอืม อันนี้ก็ไม่รู้นะแต่ผู้หญิงก็ชอบกินยำนะมันแบบว่าแซ่บๆปากอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะแบบกินของแซ่บๆแล้วอาจจะทำให้แบบเรารู้สึกแซ่บขึ้นหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ถ้ารู้คอมเมนต์บอกหน่อยอันนี้เป็นไหลบัวแซลมอน
ได้เหรอ
อืมไหลเขากรอบอยู่นะจิ้มไม่ค่อยเข้าอยู่นะ
ได้ยินในกล้องเลย
<laughs> อืม อืมแซลมอนเขาก็ดีนะวัตถุดิบดีเลยอะเป็นราคาสิบเก้าบาทที่เลิศ หอยเชลล์ทุกคนนี่ให้มาฝาหนึ่งนะ แต่มีความเค็มหอยเค็ม
หอยเชลล์แหละ
ล้างบ้างนะ
<laughs> ก็อาจจะล้างมาแล้วแหละ
อ๋อ
<laughs> พูดเราเขินว่าหอยเชลล์แอบมีความเค็มทะเลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เล็บมือนางตะกี้ก็ถามเล็บมือนางคืออะไรพี่ก้าก็บอกว่าตีนไก่นั่นแหละ อืมมันเหลือแบบกระดูกอ่อนนิดๆหน่อยๆกินได้อันนี้เป็นปูม้าตัวเล็กๆอืม อยู่ในระดับสดอยู่อ่ะไข่เยี่ยวม้าอันนี้แบบเป็นยำไข่เยี่ยวม้าอันนี้พิมพ์สั่งมาเอง อืมอุ้ยไข่เยี่ยวม้าดีมากเลยอ่ะต้องกินกับข้าวกับข้าวต้มไข่แบบเยิ้มๆตรงกลางอืมชอบอันนี้เป็นกุ้งกุ้งสดแบบไม่ล้า ปลาร้าอร่อย ถ้าที่ชอบสุดอะกุ้งสดปลาร้าแล้วก็ไข่แดงปลาร้า ปลาร้าเลิศเลิศไม่ไหวแซลมอนนี่สิบเก้าบาทก็ประมาณสี่ชิ้นอืมความแซลมอนอะเนาะ อืมแซลมอนสดดีหวานหวานเลยน้ำปลาร้าเลิศสุดใครมาต้องสั่งปลาร้า
แซบไม่แซบขี้มูกไหลแล้วอะ
พี่สาวพี่โมชอบกินอะไรมากกว่าระหว่างอันนี้กับอันนี้กุ้งสดกับไข่แดงพี่โมชอบกินอะไร
กินทั้งสองอันนะ
อ่ะงั้นตักทั้งสองอันเลยอยู่ในคำเดียวกันพูดเลยเป็น combo ที่โคตรดีกุ้งมันสดนะเว้ยดึงหางออกง่ายมากแล้วก็นี่อันนี้ไข่แดงไข่แดงไข่อ่าเอาน้ำเอาน้ำมันไปน้ำปลาร้านัวนัวนั้นเลยคำนั้น อืมเห็นแล้วน้ำลายไหลอยากกินมาก
ไม่ดี
เนาะน้ำปลาร้าดีอ่ะ
คุ้มค่ากับราคา
โคตรคุ้มพูดเลยโคตรดีกุ้งอบชีส <laughs> ฉันจะลองกินดู ชีสเขาให้เยอะไปปะวะ
นั่นน่ะสิ
ให้เยอะมากเลยเอิบเอิบอือหือดูมันดิ
โอ
โอ้โหเกินมากเกินราคามากเต็มปากเต็มคำล้นล้นมากพูดเลย
้ ย โอ้โหยัดถ้วยไม่ได้พิม
อืมประมาณนี้ก็กิน อืม
อือหือ
อืม หอมชีสหอมอืม อืม อืมอร่อยเด็กอ้วนถูกใจสิ่งนี้ อร่อยจริง สั่งมาอีกรอบหนึ่งแหละ สั่งแบบดูดิ จะตั้งเป็น tower เลยนี่ combo เดียวกับพี่โมตะกี้มันน่าจะฟินมากๆแน่ๆเลย อืม คือข้าวโพดเขามันหวานอ่ะแล้วน้ำปลาร้ามันนัววัตถุดิบมันดีสดอืมโคตรดีแล้วก็อันนี้พี่ทางร้านเขามาให้เราชิมอยู่ดีๆก็มาแล้วก็บอกว่าอ่าทางร้านเอามาให้ลองชิมนะคะนี่ก็อ๋อเหรอคะอ๋อขอบคุณค่ะนี่เป็นกุ้งดองเกาหลีเซตหนึ่งประมาณร้อยกว่าบาทลองดูสี หลักของพิมพ์คือข้าวน้อยๆกับเยอะๆ <laughs> นี่ อุ้ย พริกยังไม่ตาย <laughs> น่ากินไหมน้ำจิ้มซีฟู้ดราด อืม อืมก็ดึงๆอยู่นะ อืมหวานหวานเค็มๆก็สไตล์เกาหลีอร่อยดีนะถ้าใครชอบกินหวานก็จะชอบแซลมอนดอง แซ่บนะเนี่ย <laughs> กินไปกินมาเผ็ดนะ แซลมอนอ่ะชิ้นประมาณนี้พอดีคำ พริกหน่อย กระเทียมหน่อย อืมดูแซ่บ ชึบชึบกินแล้วนะคะอะไรนะฉันมาเก็ตซิไม่ได้ อื รสชาติดีแล้วไม่แพงด้วยแล้วคือปริมาณเขาให้เยอะมากเลยเนี่ยประมาณสิบชิ้นได้แอบแซ่บนิดนึงแต่ว่าไม่เหมือนที่พิมพ์ทำที่พิมพ์ทำคือกลิ่นขิงมันชัดชัดจัดเลยอะ
ชัดสิใหญ่ขนาดนั้นนะ
ใส่ทั้งหัว
ถ้าทำแบบนั้นขายนะเจ๊งอะบอกกัน
นี่ร้อนง่ายๆเลยอันนี้กุ้งชีสอาโชน
จนกุ้งเอ้
อ่า
อือหือ
ชีสโคตรดี
โคตรเยอะ
นะมอราดซอสซ้ำๆ
ไหน
อืม หล่นปากมากอะพี่แล้วชีสเขาคุณภาพดีเนาะหอมมาก
ผม
หมดดูพุง แน่นมาก ไม่อยากให้ดูแต่ก็เขินแต่ก็อยากให้ดู <laughs> งงมากไม่ต้องดูหรอกเขินอ้วนมากตอนนี้นั่นแหละทุกคนกินกันแบบว่าเกินมนุษย์อีกแล้วคือร้านเนี้ยพูดเลยว่าเหมาะกับคนสไตล์อย่างพิมพ์ที่แบบว่าชอบลองเมนูนู้นเมนูนี้อยากรู้ว่ารสชาติต่างกันยังไงแล้วคือราคามันถูกมันสามารถสั่งมาเยอะๆหลายๆอันแล้วมากินได้แต่ถ้าเกิดสมมติพิมพ์อะไปสั่งตามร้านทั่วไปสมมติสั่งมาสี่ห้าอย่างหนึ่งก็คือแพงสองคือกินไม่หมดเยอะเกินไป <laughs> มันเกินความจำเป็น
คือปกติอ่ะเรากินกันใช่ไหมเราก็อยากกินหลายอย่างเราก็จะสั่งห้าจานหกจาน
เออ ใช่ ใช่ใช่เพราะเราอยากลองหลายๆเมนู
ใช่แต่ตรงเนี้ยคือสิบกว่าจานจานละสิบเก้าบาท
ก็ประมาณเท่าไหร่สิบจานสิบเก้าบาทร้อยเก้าสิบ
เออ
เออแต่ที่อื่นอะเป็นพัน <laughs> จ่ายไม่ไหวกินไม่หมดไม่ work ร้านนี้ถือว่าตอบโจทย์แต่ตอนนี้คือรู้สึกเหนียวหน้าอยากจะกลับบ้านไปล้างหน้านอนไปล้างหน้ากันทุกคน กลับมาถึงห้องแล้วทุกคนวันนี้ออกไปกินยำมาก็คือเจอทั้งฝุ่นทั้งควันทั้งมลพิษแล้วก็น้ำยำที่เลอะหน้าอีกก่อนเราจะล้างหน้ากันเราต้องเช็คเครื่องสำอางออกด้วย cleansing ก่อนนะทุกคนเป็น step พื้นฐาน และถึงเวลาที่เราจะต้องล้างหน้ากันด้วย foreo Luna ทรี เครื่องทำความสะอาดและนวดกระชับผิวหน้า พิมเป็นคนที่ผิวค่อนข้างจะแพ้ง่ายเป็นผิว sensitive เนาะพิมก็เลยเลือกตัวของสีม่วงมา แล้วก็มีสีอื่นอีกสีชมพูอย่างเงี้ยเหมาะสำหรับคนที่ผิวธรรมดาถึงผิวแห้ง แล้วก็สีฟ้าสำหรับคนผิวมันและผิวผสม มีทั้งหมด สาม สีด้วยกันสำหรับการใช้งานครั้งแรกเราต้องเชื่อมต่อผ่านแอป foreo for you เพื่อการตั้งค่าใช้งานให้เหมาะกับผิวของเรานะคะทุกคนแบบนี้เลย อ่าโอเคนี่ setting เราก็เลือกได้เลยว่าอยากจะให้ระดับความสั่นสั่นมากสั่นน้อยกี่วิอะไรก็ว่าไปแต่ว่าพิมพ์ก็เลือกเป็นแบบปกติหรือกันนี่ประมาณนี้อ่ะแล้วก็กด save foreo Luna ทรี มาด้วย สอง โหมด ทู in วัน ทั้งทำความสะอาดผิวหน้า Cleansing Mode และโหมดนวดยกกระชับใบหน้า Firming Massage Mode ขจัดสิ่งตกค้างในรูขุมขนและนวดใบหน้าด้วยระบบสั่น T-Sonic Pulsation เป็นการสั่นแบบเฉพาะของ foreo ช่วยขจัดสิ่งสกปรกที่หลงเหลืออยู่บนใบหน้าได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเนื้อซิลิโคนนุ่มอ่อนโยนต่อผิวต้านการสะสมของแบคทีเรียทำความสะอาดได้อ่อนโยนมาก สิ่งที่ต่างจาก foreo Luna ทู นั่นก็คือขนแปรงที่ยาวขึ้น สาม มสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขนแปรงที่นุ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พื้นผิวซิลิโคนด้านหน้ากว้างขึ้นเพื่อทำความสะอาดหน้าได้ทั่วถึงมากขึ้นนะทุกคน คือส่วนตัวพิมพ์ใช้ foreo มาไม่เคยผิดหวัง มันทำความสะอาดได้ดีกว่าใช้มือล้างแบบปกติมากๆ รูขุมขนก็เล็กลงผิวหน้าดีขึ้นหน้าใสมากขึ้น แต่ถ้าอยากจะหน้าใสและสุขภาพดีเราก็ต้องขยันดื่มน้ำพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะทุกคน ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อ foreo ใช้แบบพิมพ์สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย ส่วนตอนนี้พิมพ์ขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะทุกคน เพราะตอนนี้ง่วงมาก ยำทำพิษไม่ไหวง่วงสุดๆไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะทุกคน